เจ้าบ่เบิ่งผักเจ้าบ่ เบิ่งดูน่ะ เจ้าเห็นบ่ตัวอิหยังมาอยู่ผักเจ้าน่ะ โอ้ย สิได้กินบ่น้อผักปลอดสารพิษเนี่ย <laughs> พี่น้องจะมาเบิ่งซอยกันดูนะ เมจูจุหลายดูนะ บ่แม่นน้อยๆโตเลย เรามาหากินผักพ่อใหญ่หมี ผักพ่อใหญ่หมีบ่ได้เบิ่งสองมื้อนะ ขี้ร้ายหมดเลย ผักงามๆนะพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แมงบงขึ้นเต็มอยู่ ผักปลอดสารพิษอีหลี <laughs> ที่อย่าไปจับมันนะลูก มีแต่แมงบงเลยดูนะ ฝั่งนี้มันกินไปบ่ทันได้ได้พี่น้องมันก็งามงามนะ งามนะ ฝั่งนี้มันกินไปแล้ว แค่สองคืนหนึ่งนี่พี่น้องบ่ได้เบิ่งยายก็บ่ได้ย่างมาเบิ่งทางนี้ โอ้ย <laughs> มีแต่แมงบงบัดทีนี้ แมงบงขึ้นผัก <laughs> สิได้กินบ่น้อบัดทีนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ผักปลอดสารพิษจ้ะทุกคน มีแต่แมงบงกินบัดทีนี้ พู้นน่ะหน่วยหนึ่ง โอ้ยหลายตัวพี่น้องเอ้ย